ไปนัดสุดท้ายนะครับผมตอนนี้เราเสมอกัน1-1นะเพื่อนๆครับถ้าใครชนะนัดนี้ก็คือถือว่าชนะเลิศได้ถ้วยแชมป์โลกไปเลยนะครับ ติดตามครับผม พร้อมโอเค 0-0
ลาจี
1-0นะครับเพื่อนๆว่าแล้วถอยหลังไป อะไรเนี่ย ดูจะฆ่าพ่อเหรอ
1-1ค่ะ1-1
ดูจะฆ่าพ่อเหรอ
หนูดีขึ้นแล้วเพราะไง
ดูดีตรงไหน
2-1นี้นะ
จริงมันต้องนับนะลูกนะเพื่อนๆดูกติกานะครับดูครับเพื่อนๆครับ
ไม่นับ ไม่นับสิ
ต้องซ้อมฝึก
เนี่ย 2-2นะคะ2-2 2-2
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ไม่พ่อขยับไปเลย
ตีมา ตีมา ตีมา
อ่ะทำไมอันนี้ได้
แรงกว่านี้ก็ได้
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
ว้ายแมงปอมันจะมากินลูก แบบเมื่อกี้
<laughs> คิดว่ามันเป็นแมลงเหรอ
เรียบร้อย
พอแหละเรียบร้อย
<coughs> โอ้โหแรลลี่มากรอบนี้ครับไม่มีใครยอมใครครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้ โอ้ rally point เย้ อะไรเนี่ย
3-3
เพื่อนๆดูนะครับว่าใครขี้โกงนะครับตัดสินด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม
พ่อไม่ได้มีกฎแบบนี้ซะหน่อย พ่อไม่มีกฎแบบนี้อ่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้รับ
ว้าว่าไป
ว้าวไปอ่ะ
ไม่มีกฎแบบนี้วะนะ โว้ย
นี่พ่อทำอะไร
ปาดหยอดกันตายเลยเนี่ย ก็วิ่งเอาแล้วรู้ดูเพื่อนๆดูนะ
พูดสิ ว่าหัวร้อนมันไม่ไหวอ่ะ
อ่ะพ่อยกให้3-4ดูสิพ่อใจดีแค่ไหน แม่ยังไม่กลัวหรอก อะไร ปวดเข่าละ
ไม่ มันไม่มีแรง
ไม่มี <laughs> 4 เท่า 4 เท่านั่นแหละไม่ออกกำลังกาย
เฮ้ย 5-4
เพื่อนเพื่อนชงขึ้นแล้วก็ตีเองได้ไหมลูกก็ดูนะครับผม พ่อเขายกให้อีกครับเพื่อน เอาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพื่อนๆครับ8-6ครับ
เย้8-7 ค่ะ
อันนี้ก็เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเลย
ปาดเอาทุกอย่าง
ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่บอกว่าพร้อม
9-7 1 แต้มชนะ โอ้ย นี่ก็เอาเหรอ นี่ก็เอาเหรอ
9-8ค่ะ
วันนี้ก็เอา
ว่าอย่าเลยได้ไหม โอ้ยไม่ พ่อจะชนะได้ไง หนูไม่มีทาง
เอา
พ่อ มันกดดันหนูมากเลยอ่ะ
แปะแกะ แปะโอ้ยโดนไหม อันนี้ก็เอาเหรอ
9-9เย้
9 เท่านะเพื่อนๆนี่ก็เอานะ ลดมาเหลือลูกสุดท้ายนะเพื่อนๆครับผมใครได้แต้มนี้ก็คือเป็นฝ่ายชนะเลยนะครับตอนนี้9 เท่านะครับผมมา
ก็สีลงแน่เลย
มาเลยครับผมมา
ของถูกด้วย
โอเคมีทีมงานก่อกวนนะครับ โอเคครับผม โอ้ย โน่นไปดีใจโน่นกล้องโน่น บอกเลยปิดเกมปิดแมตช์ด้วยปิดแมตช์เลย ชนะเท่าไหร่
19
ชนะ2-1แมตช์นะครับ2-1เซตนะครับผมใครชนะครับผม
BOKEH TV อันนี้ทีมมาเยือน
ไม่รู้ใครโกงไม่โกงก็เพื่อนๆก็ดูเอานะครับผมขออนุญาต
เอาไม่เอาอีกรอบนึงก็ไม่ละ
ฝากคลิปหน่อยครับผม
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะตอนนี้โบเก้ขอตัวลาไปกด กระดิ่งดิ้งดิ้งโอ้ไม่ใช่ ไปพักก่อนนะคะบ๊ายบาย